ให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มีให้ดีให้ได้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา มีอะไรก็ถามมาเลยวันนี้เวลาเยอะ
เจ้าค่ะ เวลานั่งสมาธิเจ้าค่ะ
อืม
จิตสงบแล้วเกิดอาการหัวหมุน
อืม
ให้ เป็นเป็นเพราะอะไรเจ้าค่ะ
ให้กำหนดสติ หัวหมุนเหรอ
เจ้าค่ะ
อืมให้กำหนดสติอย่างเดียวไม่ต้องสนใจหมุนก็รู้ว่าหมุน แต่ว่าหัวเราไม่หมุนหรอกเชื่ออาตมาเถอะเป็นความรู้สึกเฉยๆให้กำหนดสติอย่างเดียวอยู่กับลมหายใจอย่าทิ้งลมหายใจ แม้แต่ลมหายใจเบาก็กำหนดที่ลมหายใจเบาๆนั่นแหละ ดูไปรู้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 อนุโมทนาสาธุเด้อ อืม
ถ้ามะลิมีลายเส้นลงแต่เช้าแน่
โอเคจ้ะ
<laughs>
ได้ได้ได้
เจ้าค่ะ ค่ะ
อืม
อยากให้ปู่พูดภาษาจีนด้วยเจ้าค่ะ
ภาษาจีนป่ะ เอายังไงก็ขอให้ ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมในรับฟังในวันนี้เฮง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 เด้อ เฮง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 บอกแห้งบ่ได้
คุณสิ
เฮงเฮงเฮงรวยรวย
เจ้าค่ะ
เฮงเฮงรวยรวย
คุณศิราพัฒน์เจ้าค่ะ
อืม
เคยฝันว่าปู่ยื่นรูปปั้นไอ้ไข่ให้
อืม
ได้รับเอากับมือเลยเจ้าค่ะ
อืมฝันดีจ้าฝันดี
ฝันเห็น เลขที่อยู่ต้นไม้ตัวใหญ่ๆ บอกว่างวดนั้นถูกเลขตรงเป๊ะเลยเจ้าค่ะ
นั่นแหละอำนาจของเทวดาแต่ว่าอาตมาไม่ได้ไปเข้าความฝันดอกแต่ว่าอันนั้นเป็นอำนาจของเทพเทวดาและแสดงว่าคนนี้มีความศรัทธาปู่ ปู่ย่าท่าเสด็จมากเลย อืม ท่านก็เลยอาจจะโดนจิตโดนใจ เทพเทวดาอาจจะโดนบันดาลอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ให้มีโชคมีชัยให้สมความปรารถนารวย
สวดมนต์ชอบหาวเจ้าค่ะ
ๆอืมสวดมนต์ชอบหาวล่ะอืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอนุโมทนาบุญด้วย อืม
หาวแล้วก็น้ำตาไหลเจ้าค่ะ
อืมหาวน้ำตาไหลสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอนุโมทนาบุญด้วย อืม อืม
สวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิแล้ว ช่วงประมาณตีสองจะได้ยินเสียงเหมือนพระตีระฆังบ่อยมากเจ้าค่ะ
อืม ละเสียงอนุโมทนา เสียงเสียงเสียงธรรมขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อดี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  ดีดีดี
คุณ สา
อืม
คุณสมพรบอกว่ามาทำงานอยู่ปทุมฝันว่าได้กลับแต่บ้านเจ้าค่ะ
ฝันว่าได้กลับบ้านอันนี้อาจจะเป็นสัญญาคือความจำได้หมายรู้ ก็คือสัญญาก็คือความจำได้หมายรู้อดีตหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อาจจะคิดถึงบ้านนั่นแหละก็เลยฝันเห็นบ้าน อืมความฝันก็มีหลายฝันบางคนก็ อืมธาตุกำเริบธาตุแปรปรวนในร่างกายสังขารของเราอาจจะปวดท้องก็ได้ ปวดท้อง เจ็บท้องก็ฝันว่าท้องแตกอืม นอนทับแขนตัวเองปวดแขนก็ฝันว่าแขนขาดนี้ก็มี เป็นเกี่ยวเกี่ยวกับธาตุก็ได้กินอาหาร อะไรปวดท้องอะไรนี่ก็มี บางคนก็ฝันด้วยจิตอาวรณ์ จิตอะไรอาวรณ์คิดถึงบ้านคิดถึงลูกคิดถึงผัวคิดถึงสามีภรรยาก็ฝันเห็นลูกเห็นผัวเห็นสามีภรรยา บางคนก็เทพสังหรณ์ เทพบันดาลเทวดาบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้รู้ให้เห็น บางคนก็ฝันอาจจะเป็นลางอะไรบอกเหตุได้หลายอย่าง นี่ก็มีหลากหลายท่านทั้งหลาย
คุณอังเปาเจ้าค่ะ บอกว่านอนฟังพระสวดมนต์ได้ไหมเจ้าค่ะ
นอนฟังพระสวดมนต์สวดน่าจะฟังตาม อันนี้แหละเนาะตามวิทยุตามโทรศัพท์นี่เนาะ
น่าจะยูทูบ เจ้าค่ะ
ทาง YouTube ถ้าร่างกายสังขารเราเหนื่อยเพลีย เราก็อยู่ในท่านอนก็ได้ฟังให้เป็นสมาธิก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้า พระสวดมนต์จริงๆนี่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เราก็ไม่นอนนะแต่ว่าถ้าตาม YouTube ตามอะไรตามเครื่องทรงเครื่องเสียงตามฟังตามมือทงมือถือเราก็ นอนได้แต่ว่าอยู่ในอาการสำรวม อืม
คุณมาลี บอกว่าที่วัดปฏิบัติธรรมหรือเปล่าเจ้าค่ะ โควิดหายอยากจะไปปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่เจ้าค่ะ
อืม ที่วัด ก็ปฏิบัติธรรมทุกวันนั่นแหละญาติโยมท่านทั้งหลายแต่ว่า <coughs> อ่าส่วนมากญาติโยมจะมา ช่วงในพรรษาสามเดือนไตรมาสก็คือวันพระ ในช่วงสามเดือนไตรมาสก็คือวันพระ ที่มานุ่งขาวห่มขาวมาจำศีลภาวนาอยู่ที่วัด <coughs> การปฏิบัติก็จะมีช่วงหกโมงเย็น สวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมไปจนถึงสี่ทุ่ม ไม่เกินนี้แยกย้ายกัน แล้วก็ <coughs> ตีสอง ต้องไปนั่ง สมาธิกรรมฐานร่วมกัน ตีสี่ทำวัดจนถึงเช้านั่นแหละกิจวัตร อืม ต้องตื่นตีหนึ่งครึ่งนะอยู่นี่ ถ้าเป็นวันพระในพรรษา อืมญาติโยมจะไหวไหมล่ะเพราะว่า ญาติโยมจะไหวไหม อืมอ่ามีอะไรถามเข้ามา
ถามว่านอนทำสมาธิได้ไหม
ได้ได้ได้
เจ้าค่ะ
ได้อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนได้นอนใน นอนในทำสมาธิก็ได้จนกว่าจะหลับไปเองขออนุโมทนาบุญสาธุเด้อได้ได้ได้
แอคเคาท์คุณอัตตาหิ โอนตังทำบุญด้วยสองร้อยบาทเจ้าค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีเด้อที่ทำบุญเข้ามา ทางบัญชีวัดหลายท่านหลายคนคณะกรรมการก็เข้าไปตรวจสอบดูบัญชีวัดก็มีจตุปัจจัยเข้ามาก็หลายบาทพอสมควรมากด้วยมูลค่าแล้วก็มากด้วยคุณค่า
สาธุ
ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีเด้อทางช่องมะลิ Channel แล้วก็ทางช่องให้โชคแล้วก็ทางช่องรวยโชคที่เป็นสื่อกลางสะพานบุญให้ในจุดนี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันเด้อสาธุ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 
สาธุ คุณศิราพัฒน์บอกว่าได้บูชาตะกรุดปู่ย่ารุ่นแรกๆกับเจ๊ตังแล้วก็ฝันดี มีความศรัทธาปู่มากๆเลยเจ้าค่ะ
สาธุขออนุโมทนาเด้ออาตมาจะบอกไว้เลยวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับปู่ย่าท่าเสด็จถ้าท่านใดผู้ใดมีก็ให้พยายามเก็บเอาไว้ท่านทั้งหลาย เพราะเป็นวัตถุมงคลที่ไม่ค่อยได้สร้าง อืมไม่ค่อยได้สร้างมากเท่าไหร่สร้างมากอยู่หรอกแต่ว่าก็หมดไปแล้ว ตอนนี้ก็มีเหลือวัตถุมงคลอยู่ช่อง อ่า ช่องอ่า เฮฮาพารวยนี่แหละ ช่องรัตมณีช่องมนตการนี่แหละ เหลือนิดนึงไม่เหลือมากหรอกแต่ว่าอยู่ทางวัดก็หมดแล้ววัตถุมงคล อืมอาตมาว่าจะสร้างล็อกเก็ตอยู่หรอก ล็อกเก็ตรูปภาพปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชเหรียญเล็กๆด้านหลังอัดมวลสารเนื้อว่านร้อยแปดแล้วก็จะมีตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองนาค ให้ญาติโยมบูชาเดี๋ยวว่าจะทำอยู่ ดูสถานการณ์บ้านเมืองซะก่อน เด้อแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มียังไม่ทำ ต่อไปก็จะออกเหรียญให้ญาติให้โยมได้ <coughs> เป็นที่ระลึก อืม
คุณสบายติดตามคุณมะลิตลอดขอบคุณมากนะคะ
อืม ช่องมะลิ Channel ช่องให้โชคช่องรวยโชคก็ไม่ค่อยได้ไปถ่ายที่ไหนหรอกส่วนมากก็มีแต่มาถ่ายทำที่วัดสว่างธรรมบันดาล อืมก็ไม่ได้อะไรมากมาย ส่วนมากสามช่องนี้จะเน้นการให้กำลังใจญาติโยม อืมจะเน้นการให้ พรให้ศีลให้อะไรนี่แหละ สามช่องนี้ก็ถือว่าเป็นสายบุญเป็นบุญจริงๆ <coughs> ถึงแม้เป็นช่องเล็กๆช่องน้อยๆไม่ค่อยมีคนติดตามก็ตาม แต่ผู้ใดได้ติดตามผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังก็ถือว่าเป็นบุญ เพราะว่าส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยเน้นเกี่ยวกับตัวเลขอะไรมากนักโชคลาภเป็นผลพลอยได้แค่นั้น ให้กำลังจิตกำลังใจญาติโยม สาธุสาธุเด้อ
คุณโมเมบอกว่ากราบปู่เจ้าค่ะ ตอนนี้อายุ สี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ เป็นผู้หญิงเจ้าค่ะ
อืม
ดวงไม่ดีเลย ค้าขายไม่ดีต้องทำยังไงเจ้าค่ะ
อ้าวสวดมนต์ภาวนา สวดมนต์ภาวนาเดี๋ยวถ้าอาตมารับแขกมีโอกาสว่างๆค่อยมาหา จะสวดสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมดวงเสริมวาสนาให้กำลังใจให้ อืมเด้อ ดีดีดีอย่าว่าไม่ดีดีดี ดวงไม่ดีก็ว่าดีดีเลยดีดีดีรวยรวยพูดไปเลย วาจาศักดิ์สิทธิ์
คุณธนกิจบอกว่าเวลานั่งสมาธิเหมือนมีเด็กมาเดินผ่านหน้าเอาหน้าเหมือนกับมารักเราประมาณนั้นจ้ะ
เออ เออ อันนั้นก็ให้เรากำหนดรู้มีสติกำหนดรู้ไป อืมรู้มีสติกำหนดรู้ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะสมาธิภาวนาสาธุสาธุ
สวัสดี เอฟ ซี จากอเมริกานะคะ ฝากกราบนมัสการปู่เจ้าค่ะ
What's your name?
คุณรัชดาพรเจ้าค่ะ
รัศดาพรสาธุโชคดีโชคดีเด้อคุณโยม
คุณศิระศิราพัฒน์บอกว่าได้บูชารุ่นสองเจ้าค่ะ
อืมสาธุรุ่นไหนก็ดี วัตถุมงคลก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นบุญเป็นวาสนาให้แก่ญาติแก่โยมถือว่าญาติโยมท่านทั้งหลายได้บูชาได้ทำบุญบูชาวัตถุมงคลได้ร่วมสร้างถาวรวัตถุในวัดวาพระศาสนาของเรา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ส่วนจะเป็นโชคเป็นลาภนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ดวงวาสนาบารมีของท่านทั้งหลาย วัตถุมงคลก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ญาติแก่โยม วัตถุมงคลอาตมาอาตมาไม่ได้ว่าดูดเงินดูดทองเด้ ได้วัตถุมงคลไปแล้วขยันทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตรู้จักอดออม ได้วัตถุมงคลอาตมาไปแล้วได้เหรียญวัตถุมงคลไปแล้วให้หมั่นสร้างคุณงามความดี ได้วัตถุมงคลไปแล้วรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาสิ่งดีก็จะบังเกิดประเสริฐแก่เรา เด้อสาธุสาธุสาธุ